ครับท่านผู้ชมท่านผู้สูงเกียรติอันเป็นที่เคารพรักทุกท่านครับ บุรีรัมย์ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้อากาศก็บดทั้งวันนะ แทบจะไม่มีแดดครับวันนี้บดทั้งวันเลยจริงๆนะครับที่บุรีรัมย์บ้านเรา บุรีรัมย์เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟแดนผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมครับพี่น้องครับ อ่า ก็อากาศก็บดทั้งวันวันนี้นะครับไม่แทบจะไม่มีแดดเลย อากาศก็ ไม่เชิงกันหนาวสักเท่าไหร่ ก็พอนำห่มผ้าได้เนาะ อ่า ซึ่งได้รับรายงานนะครับว่าตอนนี้นะครับก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของ หลายๆพื้นที่ นะครับในบางพื้นที่เท่านั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าตกที่ไหนจังหวัดไหนนะครับจังหวัดใดหรือว่าอำเภอไหนนะครับของประเทศใด อันนี้เราไม่อาจระบุได้นะครับ แต่ก็คาดว่าต้องมีฝนแน่นอนในวันนี้นะครับแต่ในบุรีรัมย์บ้านเรานั้นอากาศเย็นสบายสบายครับ ขอบคุณครับท่านผู้ทรงเกียรติอันเป็นที่รักที่รับฟังรับชมข่าวตรงนี้ครับขอบคุณครับ จบข่าวครับ